แด่ทุกคนที่กำลังปวดหลัง วันนี้ลองให้เวลากับตัวเองสัก ยี่สิบห้า นาที มาฝึกโยคะบำบัดอาการปวดหลังไปด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเบียร์จากโยคะวาดเขียนกันอีกแล้วนะคะ ก็อย่างที่บอกไปต้นคลิปว่าวันนี้เบียร์จะมาชวนทุกคนฝึกโยคะที่คลายอาการปวดหลังกัน เป็นคลิปสั้นๆ รวมท่าโยคะพื้นฐานที่ช่วยบำบัดอาการปวดหลังได้ดีมากๆเลย แล้วก็ไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรเลยนะคะ มีแค่เสื่อโยคะแค่นั้น แต่ก่อนที่เราจะไปฝึกเบียร์ก็อยากจะแชร์ความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะ เกี่ยวกับเรื่องอาการปวดหลังเนาะ เพราะว่าจริงๆแล้วอาการปวดหลังเนี่ยมันเกิดได้จากหลายสาเหตุมากๆเลยนะคะ อาจจะเป็นแค่อาการตึงหรือว่าอาการเมื่อยจากการที่นั่งทำงานนานๆ หลายๆคนนั่งโก่งหลังอะไรแบบนี้เนาะ หรือว่าบางคนอาจจะทำกิจกรรมอะไรแล้วก็ทำให้กล้ามเนื้อหลังเกิดอาการอักเสบก็เป็นได้เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นหลักการฝึกสำหรับคนปวดหลังนะคะ ก็คือพยายามหลีกเลี่ยงท่าที่ต้องก้มพับตัวไปข้างหน้า อย่างเช่นท่าปัชชิโมตันอาสนะนะคะ เพราะว่าให้เราลองจินตนาการดูว่าบางทีอาการปวดหลังเราอาจจะเกิดจากอาการกล้ามเนื้อฉีกหรืออักเสบนะคะ เวลาที่เราเป็นแผลเนี่ย การที่เราก้มพับตัวไปข้างหน้า กล้ามเนื้อเราจะถูกยืดออก เหมือนเวลาเรามีแผลแล้วเราพยายามเอามือเราไปถ่างปากแผลให้มันเปิดออกมานะคะ มันก็จะเป็นอาการที่ทำให้พอเราฝึกเนี่ยตอนยืดเราจะไม่ค่อยรู้สึกเจ็บ เราจะรู้สึกสบาย แต่หลังจากฝึกแล้วเราจะรู้สึกเจ็บแล้วก็อักเสบมากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นท่าที่เบียร์จะแนะนำวันนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นท่าที่ใช้การแอ่นหลังเบาๆนะคะ back bend แบบ basic มากๆ แล้วก็เป็นท่าบิดตัว ซึ่งส่วนใหญ่เวลาปวดหลังท่าบิดตัวจะเป็นท่าที่เบียร์แนะนำมากๆนะคะ เพราะว่าจากประสบการณ์ส่วนตัวก็คือช่วยได้จริงๆนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปฝึกกันเลยค่ะ ให้ทุกคนเริ่มจากนั่งในท่าที่สบายนะคะ จะนั่งพับขาซ้ายอยู่ด้านใน ขาขวาอยู่ด้านนอก หรือว่านั่งขัดสมาธิก็ได้นะคะ ผ่อนคลายคอบ่าไหล่แล้วค่อยๆหลับตาลงช้าๆ มือเราวางเบาๆเอาไว้ที่หัวเข่า หายใจเข้าให้ลึกและหายใจออกให้ยาวๆ จากนั้นให้ทุกคนเลื่อนมือมาประนมที่กึ่งกลางหน้าอก เราจะเปิดการฝึกวันนี้ด้วยการเปล่งภาวนาโอมหนึ่งครั้งพร้อมๆกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วให้ทุกคนหายใจเข้าให้ลึก โอ ง จากนั้นค่อยๆโน้มศีรษะจรดไปที่ปลายนิ้วมือ แล้วลดมือลงช้าๆลืมตาขึ้นกระพริบตาสัก สองสาม ครั้งให้เราปรับสายตาก่อนนะคะแล้วให้ทุกคนหงายฝ่ามือขึ้นวาดแขนขึ้นสายตามองขึ้นตามมือประกบมือ หายใจออกเราค่อยๆลดมือลงมาประนมที่กึ่งกลางหน้าอกขออีกหนึ่งครั้งหายใจเข้าวาดแขน ให้ปอดขยายขึ้นส่งมือขึ้นหาเพดานประกบมือหายใจออกรวบศอกชิดติดกันลดมือลงมาประนมที่กึ่งกลางหน้าอกจากนั้นให้ทุกคนรวบศอกชิดติดกันนะคะ แล้วยืดแขนส่งไป จากนั้นกางแขนออกระดับหัวไหล่คว่ำมือลงหายใจเข้ายืดตัวยืดหลัง หายใจออกบิดอกไปทางด้านขวาเลื่อนมือซ้ายวางเอาไว้ที่หัวเข่าขวามือขวาวางประคองด้านหลังหายใจเข้าเรายืดตัวขึ้น หายใจออกค่อยๆเขมวหน้าท้องบิดอกบิดสายตามองผ่านหัวไหล่ขวาไปทวิสลำตัวเบาๆ ไปเท่าที่ไหวนะคะหายใจเข้าเราวาดแขนกลางกลับมา หายใจออกไปทางด้านซ้ายบ้างเลื่อนมือขวาวางที่หัวเข่าซ้ายมือซ้ายวางประคองที่ด้านหลังแล้วยืดตัว หายใจออกค่อยๆบิดลำตัวไปมากขึ้น สายตาเลื่อนมองผ่านหัวไหล่ซ้ายไปทางด้านหลังเขมวหน้าท้องเก็บยืดหลังให้ตรง หายใจเข้ากลางแขนกลับมาตรงกลางหายใจออกเราไปอีกครั้งนะคะคราวนี้เราลองบิดไปให้ลึกขึ้นมือซ้ายวางที่หัวเข่าขวาแล้วลองดูซิเราค่อยๆอ้อมมือขวามาจับไว้ที่ต้นขาซ้ายไหวไหมหายใจเข้ายืดตัว หายใจออกบิดตัวสายตามองผ่านไหล่ไปค้างอยู่ที่สาม หายใจตามปกตินะคะสอง และหนึ่งหายใจเข้ากลางแขนกลับมาไปทางด้านซ้ายหายใจออกบิดตัวมือขวาวางที่เข่าซ้ายแล้วค่อยๆอ้อมมือซ้ายมาจับเอาไว้ที่ต้นขาขวาใครจับไม่ได้มือซ้ายวางประคองไว้ด้านหลังเหมือนเดิม หายใจตามปกติค้างสาม สองผ่อนคลายคอบ่าไหล่ลงมาไม่ต้องเกร็งนะคะ หนึ่งโอเคหายใจเข้ากางแขนออกหายใจออกค่อยๆลดมือลงวางมือสองเข่าสองเรามาเจอกันที่ท่าเตรียมของท่าแมวนะคะอยู่ในท่าคุกเข่ากางนิ้วมือให้กว้างๆกระจายน้ำหนักให้ทั่วทั้งฝ่ามือเข่าของเราจะกว้างประมาณความกว้างของช่วงสะโพกฝ่ามือเราวางช่วงความกว้างหัวไหล่นะคะเราลาบหลังเท้าลงหายใจเข้ากระดกก้นหย่อนหน้าท้องแล้วเชิดคางขึ้นสายตาค่อยๆเลื่อนมองขึ้นด้านบน หายใจออกเขมวหน้าท้องโก่งหลังปูดสะบักขึ้นมาสูงๆแคทข่าว หายใจเข้าทำสลับกัน ย้อนอกกระดกก้นเงยหน้าขึ้น หายใจออกเขมวหน้าท้องโก่งหลัง แล้วค่อยๆขยับแนวกระดูกสันหลังทีละข้อ อีกหนึ่งครั้งนะคะ หายใจเข้าค่อยๆหย่อนอกกระดกก้นเชิดคาง หายใจออกเขมวหน้าท้องโก่งหลังปูดสะบักขึ้นมาม้วนก้นกบลง จากนั้นกลับมาตรงกลาง neutral spine แล้วเราเลื่อนขาขวาเตะยืดไปทางด้านหลัง จิกปลายเท้าขวาเอาไว้ก่อนแล้วคว่ำสะโพกขวากลับลงมา สายตามองตรงไปทางด้านหน้า หายใจเข้าเราค่อยๆเตะขาขวาลอยขึ้นมาเอาแค่ขนานพื้น หายใจออกโก่งหลังเยอะๆ ดึงเข่ามาหาหน้าอก แล้วเอาจมูกไปแตะไว้ที่เข่าขวาเบาๆ knee to nose หายใจเข้าถีบผลักเท้าขวาส่งไปทางด้านหลัง พยายามคว่ำสะโพกขวาเอาไว้ไปช้าๆ หายใจออกเขมวหน้าท้องโก่งหลัง knee to nose รอบที่สามสุดท้าย ถีบผลักเท้าขวาไปทางด้านหลัง หายใจออกเขมวหน้าท้องแล้วโก่งหลังเยอะๆ เอาจมูกไปแตะหัวเข่าขวา จากนั้นมองตรงไปอยู่ตรงกลางระหว่างมือนะคะ เราค่อยๆเลื่อนเท้าขวาก้าวมาวางเอาไว้ตรงกลางระหว่างมือ ใครก้าวไม่ถึงเราค่อยๆกระดึบกระดึบเท้ามาได้นะคะ จากตรงนี้เราค่อยๆยกลำตัวตั้งตรงขึ้นมา หมุนหัวไหล่ไปทางด้านหลังเชิดอกขึ้น หายใจอยู่ตรงนี้ก่อน ให้มือของเราชี้ลงหาพื้นเชิดอกขึ้นมาเบาๆ สังเกตว่าหัวเข่าเราจะไม่ล้ำปลายเท้านะคะ แล้วหายใจเข้าเราค่อยๆส่งสองแขนขึ้นหาเพดานท้องแขนแนบหูเขมวหน้าท้องเก็บหายใจเข้า หายใจออกเราค่อยๆเลื่อนมือมาประนมที่กึ่งกลางหน้าอก หายใจออกเราบิดตัวไปทางด้านซ้าย เอาแขนซ้ายขัดไว้กับขาขวานะคะ แล้วประนมมือให้อยู่ที่กึ่งกลางหน้าอก บิดลำตัวเบาๆ ส่งสายตามองไปทางด้านข้างหรือมองเฉียงขึ้นด้านบนก็ได้ รับรู้ถึงการบิดแนวกระดูกสันหลัง ขอค้างอยู่ตรงนี้สักครู่หนึ่งนะคะ หายใจตามปกตินะห้า ถ้าบิดจะช่วยเรื่องอาการปวดหลังได้ดีมากเลยนะคะ ขอค้างอยู่อีกแป๊บหนึ่งนะ สี่ ขาขวาและแขนซ้ายมีแรงดันต้านกันเอาไว้แล้วบิดอกขึ้นไปอีกนิดหนึ่ง สาม สอง หนึ่ง ดีมาก ค่อยๆคลายแขน วางมือคร่อมเท้าขวา เราส่งเท้าขวา วางเข่าขวาลงกลับไป สู่ท่าเตรียมของท่ามาจาริยาอาสนะ ไปทางด้านซ้ายบ้างนะคะ ส่งเท้าซ้ายไปทางด้านหลัง ปลายเท้าแตะเอาไว้ที่ด้านหลังของเสื่อยืดขาซ้ายให้ตรงคว่ำสะโพกซ้ายลง หายใจเข้าเราค่อยๆลอยขาซ้ายขึ้นมาพอขนานพื้น เขมวหน้าท้องเก็บเกร็งหน้าท้องเอาไว้ มือมีแรงผลักพื้น แล้วหายใจออกดึงเข่าซ้ายมาชิดอกโก่งหลังเยอะๆ ดึงจมูกไปแตะไว้ที่หัวเข่าซ้ายเบาๆ ขออีกสองครั้งหายใจเข้าถีบผลักเท้าซ้ายไปทางด้านหลัง Hip Square หายใจออกเขม่าหน้าท้องแล้วโก่งหลังขึ้นมา สุดท้ายหายใจเข้าถีบเท้าซ้ายยืดตึงๆส่งไปทางด้านหลัง หายใจออกเราเขม่าหน้าท้องโก่งหลังปูดสะบัก ดึงจมูกไปแตะหัวเข่าซ้าย แล้วค่อยๆเลื่อนสายตามองมาตรงกลางระหว่างมือนะคะ ก้าวเท้าซ้ายแล้วกระดึบกระดึบกระดึบเท้าซ้ายมาให้อยู่ตรงกลางระหว่างมือ โอเค แล้วค่อยๆลอยมือขึ้นมานะคะ ทีละนิดทีละนิดนะ หายใจเข้าโยกลำตัวขึ้นหมุนหัวไหล่ไปทางด้านหลัง ส่งปลายนิ้วมือลงหาพื้นก่อน แล้วพยายามสังเกตให้หัวเข่าเรายังไม่ล้ำปลายเท้า อยู่ตรงนี้แป๊บหนึ่งนะ จากนั้นหายใจเข้าส่งสองแขนขึ้นหาเพดาน ท้องแขนแนบหูเขม่าหน้าท้องเก็บยืดแนวกระดูกสันหลังตั้งตรง หายใจออกลดมือลงมาประนมที่กึ่งกลางหน้าอก พยายามเชิดอกขึ้นมานะคะ หายใจเข้า และหายใจออกอีกครั้งเราบิดลำตัวไปทางด้านซ้าย เอาแขนขวาขัดไว้กับขาซ้าย แล้วบิดแนวกระดูกสันหลังค่อยๆส่งสายตาเลื่อนมองไปทางด้านหลัง มองเฉียงขึ้นด้านบนหรือมองไปทางด้านข้างก็ได้นะคะ ให้รู้สึกว่าช่วงคอของเรารู้สึกสบายไม่เกร็งจนเกินไปเนาะ ขอค้างอยู่ตรงนี้นะคะ พยายามอย่าโล้ลำตัวไปมากเกินจนเข่าล้ำปลายเท้านะคะ พยายามให้เข่าตั้งฉากแล้วเราบิดตัวไปทางด้านข้าง หายใจนะห้า เขม่าหน้าท้องเก็บเกร็งขาให้ดี สี่ แขนขวาดันต้านขาซ้าย สาม สอง และหนึ่ง ดีมาก วางมือคร่อมเท้า ถอยเท้าซ้ายไปทางด้านหลัง แล้วเราค่อยๆยุบอกลงเหมือนเราจะเอาหน้าอกนะคะ วางไปตรงกลางระหว่างมือนะ โล้ตัวไปทางด้านหน้าเล็กน้อย ยังให้สะโพกโด่งขึ้นอยู่แล้วยุบตัวลงกูรูนมัสการ เอาอกและคางวางลงที่พื้นหนีบศอกข้างลำตัว หายใจออกค่อยๆถอยเท้าไปทางด้านหลัง ลดสะโพกลง สู่ท่าคอบราโพส จากตรงนี้นะคะ ให้เราเลื่อนขากางออกมา ให้กว้างกว่าช่วงสะโพกเล็กน้อย แล้วหายใจเข้าดึงศอกบีบเข้าหาลำตัว ยกอกขึ้นเบาๆ สายตาค่อยๆเลื่อนมองขึ้นด้านบน หายใจออกลดอกลง เอาหน้าผากแตะไว้ที่พื้น อีกหนึ่งครั้งหายใจเข้า พยายามใช้แรงจากหลังล่างเกร็งขึ้นมาเบาๆ เรายกหลังไปเท่าที่ไหว ใครรู้สึกเจ็บหลังไม่ต้องยกสูงมากนะคะ แล้วหายใจออกลดลง หายใจเข้ารอบที่สามค่อยๆลอยอกขึ้นมา จากตรงนี้หายใจออกนะคะ เราจะค่อยๆบิดสายตา มองไปทางด้านขวา เลื่อนสายตาไปหาส้นเท้าขวา หายใจเข้าเชิดคางขึ้น กลับมาตรงกลาง หายใจออกลดอกลง หน้าผากแตะพื้น ไปทางด้านซ้ายบ้างนะคะ หายใจเข้า ค่อยๆลอยหน้าอกขึ้นมา มือประคองไว้เบาๆ หายใจออกบิดสายตา มองไปหาส้นเท้าซ้าย หายใจเข้าเงยหน้ากลับมาตรงกลาง หายใจออกค่อยๆวางศีรษะลงดีมาก หายใจสักสองสามลมหายใจตรงนี้นะคะ เราไปช้าๆไม่ต้องรีบ แล้วหายใจเข้ายกอกขึ้นมา เลื่อนมือไปทางด้านหน้า คราวนี้เอาข้อศอกมาวางแทนที่ฝ่ามือ ให้หัวไหล่กับข้อศอกดิ่งตรงกัน อ่า แล้วกดหน้าท้องลงแล้วเชิดหน้าอกขึ้น สายตามองไปทางด้านหน้า จิกปลายเท้าทั้งสองข้างขึ้นมา ท่า Baby Cobra นะคะ หรือว่าหลายๆคนเรียกว่า Sphinx Pose แต่ว่าเราจะจิกปลายเท้านะคะ แล้วเราก็ดึงส้นเท้าเตะมาหาก้น สลับกันไปมา ขอตรงนี้แป๊บเดียว หายใจสบายๆนะคะ ท่านี้เป็นอีกหนึ่งท่าที่เบียร์ใช้บ่อยเวลานั่งนานๆ แล้วรู้สึกว่าเราปวดหลังล่างนะคะ ก็นั่งผ่อนคลาย อาจจะนั่งดูคลิปดู YouTube ดูทีวีอะไรไป แล้วเราก็ เตะเท้ามาหาก้นสบายๆนะคะ สังเกตว่าให้ดึงไหล่ไกลจากหูนะคะ ไม่ห่อไหล่ลงมาแบบนี้นะ เชิดอกขึ้นมา โอเค แล้วค่อยๆลดหน้าอกลง วางมือคว่ำเอาไว้ข้างลำตัว วางหน้าผากลง คว่ำมือแล้วเลื่อนแขนมาให้ชิดลำตัวเลยนะคะ Locust Pose แบบเบสิกเราจะค่อยๆลอยขาทีละข้าง คว่ำมือลงได้แล้วกดมือให้แน่นๆเลย แล้วค่อยๆลอยขาขวาขึ้นมา ไม่ต้องลอยสูงนะคะ ยังคงให้เชิงกรานทั้งสองข้างติดอยู่ที่พื้น แล้วค้างเอาไว้หายใจให้ได้ตามปกติ ห้า สี่ สาม สอง และหนึ่ง ลดขาขวาลง เตะขาซ้ายลอยขึ้นมา ยังคงคว่ำสะโพกซ้ายกดเชิงกรานซ้ายติดพื้นที่ห้า หายใจตามปกตินะคะ ไม่จำเป็นต้องลอยขาสูงเลย สี่ รู้สึกได้ใช้แรงจากหลังล่าง เกร็งแฮมสตริง สาม สอง และหนึ่ง เก่งมากทุกคน ลดขาซ้ายลง เอามือยันลำตัวนะคะ ถอยสะโพกมานั่งทับส้นเท้าหมอบกราบเบาๆ ในท่าชายโพสนี้นะคะ ถ้าใครที่มีอาการหลังล่างอักเสบอยู่ รู้สึกว่าทำท่าชายโพสหรือว่าพับตัวไปด้านหน้า ในลักษณะนี้แล้วรู้สึกเจ็บให้ลุกขึ้นมานั่งก่อนนะคะ ให้ข้ามท่านี้ไป ใครที่รู้สึกไหวเราค่อยๆผ่อนคลาย แล้วหายใจสบายๆ ไม่ต้องเอาร่างกายเราไปเปรียบเทียบกับใครนะคะ เราดูว่าเราทำท่านี้แล้วเราไปได้แค่ไหน ถ้าเรารู้สึกว่าเจ็บหรือไม่สบายก็แค่ผ่อนออกมานะคะ ไม่ต้องไปแข่งขันกับใครเลย โอเค แล้วค่อยๆโยกลำตัวขึ้น ยืดขาสองข้างไปทางด้านหน้า อ่า ยืดขาไปได้แล้วนะคะ สับเข่าเบาๆ สบายๆ แล้วชันขาขวาขึ้นมาหนึ่งข้าง นั่งให้เต็มกระดูกรองนั่งนะคะ มือขวาเราค่อยๆเลื่อนมาวางประคองเอาไว้ที่ด้านหลัง มือซ้ายเลื่อนมาอ้อม โอบขาขวาเอาไว้ แล้วยืดลำตัวขึ้น หายใจเข้า หายใจออกค่อยๆบิดอกไปทางด้านขวา ส่งสายตามองข้ามหัวไหล่ขวาไป ออกแรงมือซ้ายโอบขาขวาเข้ามาขาซ้ายกระดก ขอค้างอยู่ตรงนี้แป๊บหนึ่งนะคะ ท่านี้ก็เป็นอีกท่าที่ช่วยเรื่องอาการปวดหลังได้ดีมากเลยนะ เบียร์ขอค้างนานนิดหนึ่งนะคะ หายใจเข้าลึกออกให้ยาว แปด เจ็ด หก สำหรับใครที่ไหวนะคะ เบียร์ให้ option เลื่อนเท้าขวามาวางเอาไว้ด้านนอกเข่าซ้าย แล้วเลื่อนแขนซ้ายขัดไว้กับขาขวาบีดตัวไปมากขึ้นเลย สี่ สาม ยังคงตั้งปลายเท้าซ้ายเอาไว้ สอง หนึ่ง แล้วค่อยๆคลายขาออก ยืดขาขวากลับไป ชันเข่าซ้ายขึ้นมาบ้าง สลับข้าง เลื่อนมือซ้ายวางประคองที่ด้านหลัง มือขวาโอบหัวเข่าซ้ายเข้ามาแล้วยืดตัวยืดหลังก่อน กระดกปลายเท้าขวาเอาไว้ หายใจเข้า หายใจออกเขมวหน้าท้อง บิดลำตัว พยายามบิดอกไปก่อนนะคะ แล้วเลื่อนสายตามองเป็นลำดับสุดท้ายเลย ให้เรารู้สึกถึงการบิดแนวกระดูกสันหลังช่วงลำตัวเราเยอะๆ แปด เจ็ด หก ห้า ใครอยากทำ option บิดให้ลึกขึ้นนะคะ เอาฝ่าเท้าซ้าย cross มาที่ด้านนอกเข่าขวา เลื่อนแขนขวาขัดไว้ที่ขาซ้ายเลย สี่ สาม หายใจให้ได้ตลอดเวลานะคะ เราไม่กั้นหายใจ สอง และหนึ่ง โอเค ดีมาก คลายขาออก เราสับเข่าเบาๆนะคะ แล้วงอเข่ากางเข่าออกด้านข้าง เลื่อนฝ่าเท้ามาประกบกัน มือประสานไว้เบาๆที่ปลายเท้า แล้วขยับขาขึ้นลงขึ้นลง Butterfly Pose ทิตาลีอาสนะ หายใจสบายๆ ขยับขาขึ้นลงเลย สำหรับใครที่มีอาการปวดหลังนะคะ เบียร์แนะนำว่าให้ฝึกอาสนะที่เป็นท่าแอนหลังเบาๆเนาะ แล้วก็เป็นท่าบิดตัวนะคะ พยายามเลี่ยงท่าที่ต้องก้มพับตัวไปด้านหน้า หรือว่าเป็น deep forward bend อะไรพวกนี้นะคะ เพราะว่าอาจจะทำให้กล้ามเนื้อเราฉีกมากกว่าเดิม อักเสบมากกว่าเดิมนะคะ โอเค แล้วคลายขาค่อยๆ เลื่อนตัวลงนอนเลย นอนหงายลงไปช้าๆ แล้วชันเข่าเอาไว้นะคะ ดึงส้นเท้ามาใกล้ๆก้น มือวางเอาไว้ข้างลำตัว คว่ำมือลง เซตูบันดาอาสนะนะคะ ผนึกฝ่าเท้าให้แน่นๆ ชันเข่าเอาไว้ แล้วหายใจเข้าค่อยๆลอยสะโพกขึ้นมา จากตรงนี้จะไม่หันซ้ายหันขวาแล้วนะคะ สายตามองขึ้นหาเพดาน พยายามดันสะโพกขึ้นสูง แล้วหายใจออกค่อยๆลดสะโพกลง วางหลังบน หลังกลางและหลังล่าง วางสะโพกลำดับสุดท้าย อีกครั้งหนึ่งนะคะ หายใจเข้า โยกสะโพกขึ้น เข่าไม่กางออกนะ หายใจสบายๆ และหายใจออกเราค่อยๆ วางหลังบน หลังกลาง หลังล่าง วางสะโพกสุดท้ายเลย หายใจเข้ารอบสุดท้ายแล้ว เกร็งสะโพก เท้ามีแรงถีบผลักพื้น เกร็งหน้าขา ลอยสะโพกให้สูงดู แล้วหายใจออกเราค่อยๆลดหลังบน หลังกลาง หลังล่าง คลายสะโพกสุดท้าย เลื่อนแขนสองข้าง กางออกไปทางด้านข้าง คว่ำหัวไหล่ลงนะคะ ลอยฝ่าเท้าขึ้นมา แล้วหายใจเข้า หายใจออกล้มเข่าสองข้างไปทางด้านขวา ตาบิดมองซ้าย ทวิสบิดลำตัว หายใจเข้ากลับมาตรงกลาง หายใจออกล้มเข่าสองข้างไปซ้าย ตาบิดมองขวา ดึงกลับมาตรงกลาง หายใจเข้า หายใจออกล้มเข่าสองข้างไปขวา สายตาบิดไปทางซ้าย กดหัวไหล่ซ้ายลงด้วยนะ หายใจเข้ากลับมาตรงกลาง หายใจออกเข่าล้มไปทางซ้าย สายตาบิดมองไปทางขวา ท่านี้จะได้นวดหลังล่างไปด้วยนะคะ โอเค หายใจเข้ากลับมาตรงกลางอีกหนึ่งครั้ง หายใจออกล้มเข่าสองข้างไปทางด้านขวา สายตาบิดมองไปทางซ้ายเหมือนเดิม คราวนี้เราเลื่อนมือขวามา จับเอาไว้ที่ขา แล้วค่อยๆใช้น้ำหนักจากมือเรากดขาลงหาพื้น คอบ่าไหล่ไม่ต้องเกร็งขึ้นมานะคะ ผ่อนคลายสบายๆ ทิ้งตัวลงไปหาพื้นเลย สาม สอง หนึ่ง อ่ะ กางแขนขวาออกดึงเข่ากลับมาตรงกลางหายใจเข้า หายใจออกสลับข้างล้มเข่าสองข้างไปทางด้านซ้าย กดหัวไหล่ขวาลงแล้วเลื่อนมือซ้ายมาวางเอาไว้บนขา มือซ้ายค่อยๆกดขาลงหาพื้นผ่อนคลายคอบ่าไหล่สายตามองไปที่ปลายนิ้วมือขวา สาม สอง หนึ่ง โอเค ดีมาก ค่อยๆดึงลำตัวกลับมาตรงกลาง ยืดขาออกไป แบะปลายเท้าออกทางด้านข้าง หงายฝ่ามือ แขนยืดตรงๆกลางออกข้างลำตัวเล็กน้อย สามารถขยับข้อมือข้อเท้าได้นะคะ ขอพักสวาสนะอยู่ตรงนี้สักครู่หนึ่งนะคะช่วงเวลาในการวอร์ม ช่วงเวลาในการฝึก แล้วก็ช่วงเวลาในการผ่อนคลายมีความสำคัญเท่าๆกันนะคะ เพราะฉะนั้นเราฝึกแล้วเราพยายามให้เวลาร่างกายได้พักผ่อน แล้วก็มีเวลาให้เขาได้ฟื้นฟูตัวเองเนาะ หลับตาผ่อนคลายอยู่ตรงนี้สักครู่หนึ่ง เราสำรวจร่างกายตั้งแต่ศีรษะลงไปจรดปลายเท้าปรับลมหายใจของเราให้เข้าลึกออกยาวสบายๆ จากนั้นค่อยๆขยับปลายนิ้วมือ นิ้วเท้า ขยับแขนและขยับขา รวบเท้าชิดติดกัน ประสานฝ่ามือพลิกฝ่ามือหงายยืดเหยียดขึ้นเหนือศีรษะ เหมือนเราบิดขี้เกียจ แล้วนอนตะแคงไปทางด้านซ้ายหรือด้านขวานะคะ พักอยู่ในท่านอนตะแคง ให้เราสามารถปรับลมหายใจและปรับความดันได้ก่อนที่จะลุกขึ้นนั่ง จากนั้นค่อยๆยันลำตัวลุกขึ้นมานั่ง นั่งอยู่ในท่าที่สบายเหมือนเดิมนะคะ จะขัดสมาธิหรือว่าพับขาซ้ายอยู่ด้านในขาขวาอยู่ด้านนอกก็ได้ ผ่อนคลายข้อบ่าไหล่ แล้วเลื่อนมือมาประนมที่กึ่งกลางหน้าอกหลับตาลง เราจะปิดคลาสวันนี้ด้วยการเปล่งภาวนาโอม แล้วกล่าวคำว่าชันติ ชันติ ชันตินะคะ ถ้าพร้อมแล้วหายใจเข้าลึกๆ โอม ชันติ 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 ค่อยๆโน้มศีรษะจรดไปที่ปลายนิ้วมือ ขอแสดงความเคารพต่อพระศิวะกูรูและครูบาอาจารย์ทุกท่านในศาสตร์แห่งโยคะ ที่ได้ถ่ายทอดวิชาความรู้มาให้เราด้วยเจตนารมณ์ที่ดี ขอขอบคุณทุกๆคนที่มาร่วมฝึกและร่วมแบ่งปันพลังงานซึ่งกันและกันในวันนี้ หวังว่าทุกคนจะได้รับประโยชน์สูงสุดจากการฝึกนะคะ นามัสเตค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับโยคะแก้ปวดหลังที่เบียร์มาชวนทุกๆคนฝึกในวันนี้ ถ้ารู้สึกว่าฝึกแล้วได้ผลรู้สึกดีก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้เบียร์ด้วยนะคะ หรือถ้าใครมีคอมเมนต์อะไรก็สามารถทิ้งคอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ นามัสเต บ๊ายบาย